ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
เฮ้ยนี่มันไกลไปแล้วป่ะ
ก็เราก็เดินมาเล็กๆน้อยๆจากบางเขนตอนนี้อยู่แถวหัวลำโพงนะคะ เป็นย่านบางรัก ต้องบอกว่าที่เนี่ยพามารับรองว่าจะได้ของฝากที่ดีแน่นอนเพราะว่าเป็นย่านแห่งจิวเวลรี่หรอ
แล้วนี่เดี๋ยวจะพามาทำอะไร
จะพาไปร้านที่ร้านเรียกว่าเป็นร้านโลหะมีค่า
เฮ้ยร้านนี้เราเคยตาม IG นะที่แบบ
อ๋อเหรอ
มีแบบเหมือนดาราหลายๆคนมาเรียนทำจิวเวลรี่แต่มันจะทำยากไหมอ่ะ
ถูกต้อง ไม่ยากหรอกโหแต่ตอนนี้เดินข้ามถนนให้ได้ก่อนโห
<laughs> งั้นเดี๋ยวแกอยู่ข้างนี้
มีชีวิตผ่านไปได้ไหมคะ
เร็ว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 
ขอบคุณค่ะ ถึงแล้วนี่ไง
เดี๋ยวก่อนนะมันไม่เห็นมีป้ายอะไรเลยอ่ะ
อ้าวของดีก็ไม่มีป้ายบอกค่ะต้องเข้าประตูด้านนู้นเชิญค่ะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะ สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือพี่ฮง
อ๋อพี่ฮงสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่ฮงวันนี้นะคะรายการที่หมอชิตขออนุญาตนะคะมาบุกร้านโลหะมีค่ามีค่ามากๆของคุณพี่วันนี้ก็จะพากระติ๊บมาทำของขวัญที่ระลึก
ครับ ได้ครับ ครับ
เป็นพวกจิวเวลรี่อะไรพวกนี้แหละค่ะอยากจะทราบว่าที่นี่เปิดมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ยินดีครับ กันยานี้8 ปีแล้วครับ
8 ปีแล้วเหรอ
ใช่คือมันเป็นสตูดิโอส่วนตัวที่พี่จะทำงานเครื่องประดับศิลปะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากมาเรียนก็มาเรียนได้แต่ว่าเราไม่ได้ทำ product ขายอย่างเงี้ยครับ
ได้ข่าวว่าพี่เป็นญาติกับพี่เพชรจ้าเหรอคะ
ใช่ครับเป็นลูกพี่ลูกน้องครับ
อ๋อพี่ก็เลยทำเพชรหนีใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลยครับ
อ๋อไม่เกี่ยวกัน
<laughs> แต่ว่าก็เขาก็มาสั่งพี่ทำเหมือนกัน
คือวันนี้เนี่ยคิดว่าน่า
วันนี้จะทำอะไรดีครับ
กระติ๊บอยากทำอะไรตามใจกระติ๊บเลยทำคนละชิ้นดีกว่าเก๊ก็อยากทำด้วยเหมือนกัน
คือ นี่อยากทำแหวน
โอเคได้เก๊เอาเลย
ให้คนพิเศษ
ได้ แต่ว่าวันนี้อาจจะต้องสอนเทคนิคการทำงานนิดนึง
จี้แล้วกัน โอเคค่ะ
โอเค
โอ้แต่ละชิ้นไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะคุณดูสิอันนี้คือขอทายว่าเป็นเข็มกลัดได้ไหมคะ
เป็นแหวนครับ
อะ
ก็ทำให้นักเรียนเขาดูว่า
แหวน
ใช่ก็ลอง
ใส่ยังไงอะ
นี่เฮ้ย
มันก็จะประมาณนี้มันก็จะขัดไว้
อ๋อ
อ๋อคือขัดไว้
ใช่
ให้ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ คือมันอาจจะไม่เหมาะสำหรับใส่ทุกวันอะไรแบบเนี้ยครับมันอาจจะแบบแค่บางโอกาสเท่านั้น
อ๋อว่าไปออกงานเก๋ๆอย่างนี้ไง
ใช่
อย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือจริงๆมันเป็นโปรเจกต์งานศิลปะครับ ก็เลยให้ช่างแกะแว็กแล้วเราก็ไปหล่อออกมาเป็นทองเหลืองอันนี้เป็นยุงเป็นยุง
ซึ่งถ้าเราติดเป็นเข็มกลัดก็ได้เป็น
ถ้า
ใช่ไหม
ต่างหูก็ได
แต่สมมุติว่าเราไปเชื่อม้ก้านเข็มกลัดก็คือเข็มกลัดละ
อื
คือจริงๆจิวเวลรี่มันคือแค่ฟังก์ชันใช่ไหม
ม
ใช
แหวนส่ร้อยต่างหูมันคือแค่ฟังก์ชันเฉยๆเพราะเดี๋ยวจะลองสอนดู
functional ว่าจะเอาไปติดตรงไหน ก็ดีได้เป็นชิ้นเดียวในโลกของตัวเองสวยๆ
นะ คือวันนี้พี่จะลองทำ texture ให้พวกเราดูแล้วเดี๋ยวพี่จะให้พวกเราทำแหวนด้วย texture การ hammer คือค้อนโอเคเดี๋ยวพี่จะ
อยากจะเห็นแล้วอยากจะเห็นแล้ว
transfer ลายใบไม้แห้งลงบนทองเหลือง
ค่ะ
นะของนุ่มๆมันจะสามารถทำให้ของแข็งๆเป็น
อืม
เป็นลวดลายได้ยังไง ก่อนที่เราจะทำ texture ลงบนโลหะนะครับ เราต้องเอากระดาษทรายเนี่ยขัดพื้นผิวโลหะให้มันเรียบเนียนก่อน ก็ใช้ไฟ
อุ้ย
เป่า
อือหือ
เล่นกับ
ถ้าคนไม่คุ้นชินก็อาจจะ
อุ้ย
กลัวๆหน่อย <laughs> โอเค ได้ละ
ไม่มีการบอกกล่าวเตือนอะไรใดๆทั้งนั้นเลย
<laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ ดูนะครับ เราก็จะเอาไฟเนี่ย
อุ้ย
ค่อยๆ เหมือนระบายสีอะครับ เหมือนเอาไฟระบายสีลงไปบนแผ่นทองเหลือง
ค่ะ
ค่ะ
เราจะเป่าจนโลหะเป็นสีแดงทึมๆ
เอ้ยมันเปลี่ยนสีอ่ะ
เดี๋ยวนี้ เมื่อเราได้สีนี้ปุ๊บ ปิดไฟเลย เราก็ลงไป
อุ้ย
5 วินาที
เหมือนในหนังวิทยาศาสตร์เลยอะคุณผู้ชม
ใช่ถ้า 5 วินาทีมันก็จะใช่5วินาทีมัน
เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
คือความร้อนออกไปเลยเหรอคะ
ก็จะเย็น สัก 5 วินาทีนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลงน้ำกรด อ่อนๆ ข้างหลัง
จะไม่มีการสาดหน้าอะไรกันเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มี โอเค
โอ้โหมันหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคนทำ
ใช่ หลักการของเครื่องนี้ก็คือ เหมือนเครื่องรีดปลาหมึกเลย
เออ
เอออันนี้เกต
เบียะ
บิด
ทำได้อันนี้เกต
ใช่
เอออันนี้แกทำได้
ทำได้
แนบลงไปกับทองเหลืองแบบนี้
ว้าวค่ะ
เอาแน่นสุดๆเลยนะหมุนไป เห็นปะ
ฮะ
ได้ยัง
เนี่ยดูดิ
อุ้ย
เฮ้ยเสร็จแล้วว่ะ
ได้แล้วจริงๆด้วย
เห็นปะ เนี่ยลายมันก็ขึ้นมาเลย แล้วอันนี้เราเรียกว่า rolling printing คือการบีบอัดวัสดุลายวัสดุลงบนชิ้นงานโลหะ
มากันต่อเลยค่ะคุณพี่
โอเค เมื่อกี้เราเสร็จอันนี้ปุ๊บ แต่เดี๋ยวพี่จะให้พวกเราทำ
ค่ะ
texture ลงบนแหวนกับจี้ด้วยเทคนิค hammer ก็คือเป็นแบบนี้
ค่ะ อุ๊ย นี่คือ hammer อุ้ย
ไหนเกตลองใส่ดิ
ใช่
ผู้ชายน่าจะชอบนะใช่
สวยไหม
ใช่ ลองดู
ไหม
เอาค้อนเคาะเคาะเคาะ
เออ เออเอออะไร
ผู้ชายน่าจะชอบไงก็เหมาะกับเพื่อนอะไร
โอเค ของเกรซอันนี้
ค่ะ
ของกระติ๊บอันนี้
อันนี้ใช่ไหมคะ
เกทำจี้นะคะกระติ๊บทำแหวนค่ะ
แล้วเราก็เอากระดาษทรายขัดนิดนึง
แบว
อย่างเรื่องศิลปะอะไรนี้เกชอบอะไรบ้างไหมแบบอย่างชอบวาดรูปชอบปั้นอะไรอย่างงี้มีชอบอะไรบ้างไหม
ไม่ชอบเป็นผู้ชื่นชมอย่างเดียว
ก็เหมือนกันนะติ๊บแบบถ้าร้องเพลงอะติ๊บไม่ได้เลยนะ
อ๋อสลับกันไงเพื่อน
หายใจยังผิดคีย์อะ
ว่าแต่ว่าติ๊บเป็นสายศิลปะนี่
อ๋อติ๊บเป็นอย่างเดียวที่ทำแล้วดี
artist เป็น artist
อีก ลงไปอีก ลงไปอีก ช้าๆเลยครับ ช้ากว่านั้นอีก
เหมือนระบายสีอะเกรซ
กระเถิบเข้าไปอีกเหมือนระบายสี แล้วก็ลงไปน้ำ
ก่อนนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อืมต้องเป็นคนใจเย็นมากเลยอ่ะนี่ไม่ไหวหรอกเอาจริง
คือมันผิดกับนิสัยเลยนะหยาบกระด้างอย่างติ๊บเนี่ย
ค่อยๆ อย่าโยนนะ ค่อยๆหย่อนลงไป ระวังคนนั้นเขาตกใจ <laughs> น้ำกรดแป๊บนึง
ๆได้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวลงให้แป๊บเดียว
เชิญค่ะ
คือมันต้องเป็นคนละเอียดอ่อนนะ
ใช่ต้องเป็นคนค่อนข้างใจเย็นแล้วก็จะแบบ
เหมาะมากที่จะเป็นของขวัญจริงๆ เพราะมันเหมือนแบบมันต้องตั้งใจทำจริงๆอ่ะกว่าจะให้ใครสักคน
นั่นแหละ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เพื่อนฉันนะผู้หญิง
อะ
นี่คือทำให้เพื่อน
สรุปที่คุยกันมาทั้งหมดทั้งมวลตลอดทั้งรายการนี่คือ
ฉันทำให้เพื่อน
จะทำให้เพื่อน ลมเสียก็นึกว่าจะทำให้แบบว่าคนพิเศ
ถึงว่าแบบอันนี้ก็แบบเฮ้ยนั่นแนั่นคือฉันก็ปล่อยแกเล่นไปไง
ษ หอยอะไรอ่ะทำไมทำให้เพื่อนอ่ะ
คือเหมือนกับว่าตอนเป็นเพื่อนต่างชาติคนนี้เป็นแบบเป็นผู้หญิงแล้วแบบเวลาเราไปแบบไปญี่ปุ่นเราชอบไปอยู่บ้านเขาใช
อ๋อ ก็คือไป่อยู่กินฟรีไปอะไรฟรีบ้านเขาแล้วก็เลยมาเอาแหวนฟรีทำไปให้เขาด้วยนิดนึง
ฟรีเออ เออ เออ
โอ้โห เหมาะเลย
เดี๋ยวเราไปทำ
ค่ะ
texture กันแต่พี่จะทำให้ดูก่อน
อ๋อ
เราจะเอาค้อนมาทำ texture ลงบนชิ้นงาน
ที่เป็นขีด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 เมื่อกี้นี้นะ
ใช่ครับแล้วเคาะไปเลยซึ่งจริงๆแล้วใครอยากจะเคาะทิศทางไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เลยเนี่ย
หรือจะไม่เป็นทิศทางก็ได้เหมือนกัน
เคาะไป ได้ลองดูมันอาจจะสวยก็ได้นะครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าหนูอยากจะดัดแปลงนะคะเป็นแบบเป็นพวกตัวอักษร KK
โอเค
คือ
KK แปล
เป็น
ชื่อการ
ว่าอะไรฮะ
หัวใจ
ก้าว
อ๋
การก้า
มันชื่อการ
อ
ว
ก้าว
ได้นะลองก็ได้นะแต่ว่าถ้าพลาดแล้วคือพลาดเลยนะเพราะว่างาน
เอาอะไรทำ
handmade อะถ้าเกิดเดี๋ยวเราจะใช้ตัวต่อลงไป
อ๋อถ้าพลาดแล้วพลาดเลย
ตอกตอกตอก
ใช่เพราะว่างาน handmade อะ
งั้นก็บอกได้เลยว่าพลาดก็ไม่ต้องก็ได้
เออไม่เป็นไรลองดูจะลองไหมล่ะลองก็ลองได้
หรอ
ลอง
อ่า
สวยนะ
สวยนะดูดิ
ค่ะ
ถ้าเกดทำได้ทุกคนที่อยู่ทางบ้านก็ทำได้
เวลาเคาะเคาะทีเดียว
เลยติ๊บไม่เบี้ยว
มือแม่นๆแล้วปึ้งทีเดียว
อ่านออกว่าเป็น
ครบไหมกี่ตัวสี่
ครบครบมาย่าสี่ตัว
โอเค
จะอัปเดตความรักหน่อยคบแฟนมา5 ปีแล้วเหรอ
เออ
5 ปีแล้วมันต้องมีแบบเขาอายุเท่าไหร่
เขาเด็กกว่า1 ปี
ก็อ๋อเขาเด็กกว่า
อืม
อ๋อก็เจอลักษณะก็จะเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่าด้วยใช่ไหมแล้วรู้
ใช่ เป็นเพื่อนกันแต่ว่าก็คือคนนี้ก็มาเรื่อยๆแล้วก็เออ มันก็ยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นน่ะเกดนึกออกปะแต่เหมือนแค่วันนี้ยังมีความสุขอะ
อ๋อ อุ้ยแต่ 5ปีนี่ก็ แล้วอะไรที่ทำให้ได้รู้จักกันคือมันมีอะไรที่ทำให้เราได้มาคบกันรู้จักกันสนิทกัน
เอ้ยเรื่องนี้ไม่เคยเล่าที่ไหนเลยนะ
อ่าเล่าเลยค่ะ
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยคือเหมือนกับว่าเขาเรียนจุฬา
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนกับว่ามันมีปาร์ตี้จุฬาธรรมศาสตร์
เออ
ซึ่งอีฉันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยไปด้วย
ว่าอยากมีส่วนร่วมดีกว่าเออ
ใช่เอออยากมีก็คือไปด้วยแล้วเหมือนกับว่าสมัยนั้นนะคนเขาใช้แต่
อ่า
BB แล้วฉันนะใช้ iPhone
อ่า
2
อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งยุคนั้นคนใช้ iPhone น้อยมาก
เออ
แล้วก็ใช้กระเป๋าตังค์ยาวๆ
เออ
แล้วก็เห็นแบบผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หลังกระเป๋าเรา ถือ iPhone ถือกระเป๋าตังค์หรือวิกตอง มันก็ต้องคิดว่าเขาขโมยของเราถูกปะ
มือ เออ
ฉันก็เลยแบบปี๊ดนึกออกไหมเฮ้ยขโมยเฮ้ยขโมยของเราปะบอกเปล่าผมไม่ได้ขโมยผมไม่ได้ขโมยนี่ของ
เออ เออ เปล่าผมไม่ได้ขโมย
เออนี่ของผม
นี่ของผม
เราก็เลยบอกไม่เชื่องั้นขอดูมือถือ แล้วก็เออฉันก็หยิบมือถือแล้วมือถือแกเคสยี่ห้อเดียวกัน
เคสยี่ห้อเดียวกันอีก
เคสเป็นแบบปิดหน้ายี่ห้อเดียวกันพอเปิดมือถือเข้ามาปุ๊บ ภาพพักหน้าจอเขาอะเลี้ยงหมายอร์กเชียร์เป็นรูปหมายอร์กเชียร์ซึ่งเราก็เลี้ยงหมายอร์กเชียร์
เหมือนกันอีก
เออรู้สึกในใจว่าเฮ้ยทำไมคนนี้มันเหมือนกันจังแล้วก็เลยถามเขาไปว่า
อืม เออเออ
ไม่คิดจะขอเบอร์เราเหรอ เออนั่นแหละจุดเริ่มต้น
แล้วผู้ชายถามบอกว่าอะไร
เออเอาก็ได้เออเอาก็ได้
เอาก็ได้
เอาก็ได้
ก็คือเอาก็ได้
ใช่
ก็คือ
แล้วเขาก็ได้เบอร์เราไปประมาณ2-3
เออ
วันมึงก็เขาจะโทรกลับมาแล้วก็เหมือนกับว่ามันก็มีเรื่องราวทำให้รู้จักกันแล้วเขาก็แบบแล้วก็ช่วงนั้นเราอินดำน้ำไงแล้วก็แบบ
อ๋อ
ดำน้ำกันไหม
ไปชวนเขาดำน้ำ
อืม ไปดำน้ำอืม
ดำน้ำนี่เป็นสิ่งที่เราชอบแล้วเขาชอบไหม
ใช่ ตอนนั้นเขายังไม่ดำแล้วก็แอบคิดในใจเฮ้ยถ้าคนนี้ดำน้ำนะ
อ๋อเราก็เลยไปจัดการ
เราจะ เราจะ
ให้เขา
คนเนี้ยใช่
มาดำน้ำกับเรา
ใช่มันจะรู้สึกดีขึ้นถ้าเขาทำกิจกรรมเหมือนกันไงเออ
อ๋อ
ครับ
เขามาละอ่ะ
โอ้ยยังสืบไม่หมด
มา มาดัด
ค่ะ ดีขอบคุณพี่มากเลยค่ะ
อืมค่ะ แม่ยังสืบไม่หมดเลย
<laughs> ได้ยินอยู่
ยังไงต่อดีคะคุณพี่
มาตรงนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาดัดกัน
อ่าไป
พอให้แนบเลยครับ โอเคอันนี้คือมันจะเป็นตัวขัดที่ช่วยทำให้มันเนียนขึ้นแล้วก็เงาขึ้นใน
เออ เหมือนเครื่องกอฟันเลยอ่ะ
ยินดีค่ะ
ใช่
เออ
เห็นที่นี่เยอะมาก
ไหนพี่หยุดหยุดก่อนหยุดก่อนนะคะครึ่งเดียว
เห็นปะเห็นปะ
อ๋อโอเค
นะโอเคมันก็จะทำให้ พื้นผิวเนี่ยเนียนขึ้น เห็นปะมันก็จะเงาแล้วข้างนอกมันก็จะด้าน
เออก็สวยดีโอเค
ๆ
เสร็จเรียบร้อย สวย
แต่มันก็จะเงานะ
ทันทีที่พลิกนั้น
เวลาเราไปโดนนู่นโดนนี่อะไรอย่างเงี้ย
รับ
ถ้าเราไม่อยากให้มันดำนี้เราถู
นี่
อันนี้เงาอันนี้ด้าน
สวยไหมคะคุณผู้ชม
สวย
สวยเนอะแล้วมันก็มีคุณค่าทางจิตใจด้วยเพราะว่าเราทำเองก็ดีนะคะคือเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยได้มาทำของที่มีชิ้นเดียวในโลก
ไหนลองใส่ซิ
handmade จากตัวของเราเองให้กับคนที่เรารักใช่ไหมคะ
น่ารักมาก ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนแรกเราคิดว่าเป็นผู้ชายแต่ไม่ใช่
ก็ฉันไปอยู่กินบ้านเขาฟรีอ่ะ
นะคะ ก็เลยเอาของฟรีไปให้เขาไงก็คือถั่วๆกันได้อยู่
อืมใช่แต่เป็นของฟรีที่ฉันทำเอง
ได้เลยวันนี้นะคะต้องบอกว่า happy และอบอุ่นกับกระติ๊บมากๆนะคะเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะที่ทำให้รู้จักสาว artist คนนี้นะคะรวมถึงที่นี่ด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณพี่ฮงนะคะขอบคุณที่นี่ค่ะโลหะมีค่าสตูดิโอนะคะขอบคุณบ้านบางเขนค่ะและฟันคาเฟ่แอนด์โฮสเทลด้วยค่ะลากันไปก่อนนะคะกับที่นี่หมอชิตพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ะ